วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามพระบรมศาสดาทรงประชุมพระสาวกณพระวิหารเวรุวันได้เกิดเหตุอัศจรรย์ประกอบด้วยองค์สี่ดังนี้หนึ่งเป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำที่เรียกว่าวันอุโบสถพร,ระจันทร์เต็มดวงดวงจันทร์เสวยมาคาเร่สอง พระพิสุ1 2 5์รูปมาประชุมกันโดยมิได้มีการนัดหมายทางวาจาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ใช้ให้ใครไปเรียกมาแต่ต่างองค์ต่างรู้ด้วยญาณทัศนะของท่านแล้วก็ต่างองค์ก็ต่างมาจากแต่ละทิศ 3. พระพิสุทธ์ทั้งหมดนั้น ล้วนเป็นพระอรหันต์ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทรงอภิญญามีริษมีตาทิพหูทิพระลึกชาติได้รู้ใจผู้อื่นสีระภพิสุทั้งหมดนั้นล้วนเป็นเอหิปิขุกคือได้รับอุปสมบทจากพระสัมมาสัมพุทธเจา้า เมื่อพระภิกษุทั้งหมดมาประชุมพร้อมกันแล้วพระบรมศาสดาทรงประทานโอวาทที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกอันเป็นอุดมการหลักการและวิธีการในการเผยแผ่คำสอนของพระองค์มีดังนี้อุดมการคือเป้าหมายสูงสุดข,ของชีวิตชาวพุทธ และของชาวโลกทั้งโลกมีสามข้อดังนี้ 1. เกิดเป็นคนต้องอดทนจึงจะได้ดีถ้าไม่ทนก็เอาดีไม่ได้เพราะว่าพอเกิดมาก็เป็นทุกข์มาตั้งแต่เกิดเมื่อชีวิตเป็นทุกข์ก็ต้องทนอยู่สู้ต่อไป พราะความอดทนเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลสชั้นเยี่ยมสองพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงสอนเหมือนกันว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งทนไปเถิดจะได้ไปพระนิพพานถ้าไม่ทนก็ไม่ได้ไปสานัก ปวดผู้ฆ่าสัตว์อื่นเบียดเบียนสัตว์อื่นไม่ชื่อว่าสมณะเลยขณะที่ไปยังไม่ถึงนิพานให้สงบสงเสงียมเจียมตัวอย่าไปทำบาปเพิ่มอีกเพราะมีกฎแห่งกรรมวควบคุมอยู่ถ้าก่อเวรเพิ่มไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็ตามแสดงว่าไม่อดทน ถ้าไม่อดทนก็ไปไม่ถึงพระนิพพานหลักการคือกฎเกณฑ์สำคัญของชาวพุทธและของชาวโลกทั้งโลกในการตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรถ้าผิดหลักการก็ไม่ทำแต่ถ้าไม่ผิดหลักการจึงค่อยทำมีสามข้อคือ หไม่ทำบาปทุกชนิดจะบาปมากหรือน้อยก็ไม่ทำเพราะมีกฎแห่งกรรมคอยบังคับอยู่ดังนั้นจะทำอะไรในชีวิตต้องถามตนเองก่อนว่าบาปไหมถ้าบาปไม่ทำสองทำความดีให้ถึงพร้อม ความดีอะไรที่มีอยู่ในโลกนี้ถ้ามีโอกาสต้องทําให้เต็มที่เพราะความดีบางอย่างเราเองก็ไม่มีโอกาสได้ทํา 3. กลั่นจิตของตนให้ใสตลอดเวลามันนั่งสมาธิทุกวันไม่เหขาดเมื่อใจใสมากเข้า จึงจะเห็นพระนิพพานได้วิธีการคือแนวทางปฏิบัติตนอันเป็นคุณลักษณะที่ดีของชาวพุทธและของชาวโลกทั้งโลกมีหกข้อดังนี้ 1. พระอรหันต์หรือพระอาจารย์ผู้เผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่ว่าร้าย ไม่โจมตีไม่นินทาใครเว้นจากความชั่วทางวาจา 2. ไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนไม่ทำให้ใครได้รับความเดือดร้อนเว้นจากความชั่วทางกายสาสำรวมระวังในศีลและมารยาทให้ดี ต้องมีศีล227ข้อ 4. รู้ประมาณในการบริโภคต้องฉันโดยรู้จักประมาณรับมาให้พอประมาณรับมาแค่พอประทังชีวิต 5. เลือกนอนเลือกนั่งในที่สงบต้องเลือกนั่งและนอนในที่สงบ จะได้มีโอกาสในการบำเพ็ญเพียร 6. รักษาใจให้ใสอยู่ตลอดเวลาโดยการทำสมาธิในทุกยิริยาบททั้งยืนเดินนั่ง